สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Possession 1981 เป็นเรื่องราวมุมมองของชายวัยทำงานคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาร์คที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากทำงานโดยมีเมียสาวอย่างอันนายืนทำหน้าเซ็งเล็กๆอยู่ตรงทางเข้าอพาร์ตเมนต์ทั้งสองคนเริ่มระหองระแหงในการครองเรือนและก็ทะเลาะกันบ่อยมากๆต่อหน้าลูกชายตัวน้อยที่แววตาของลูกชายน่ะเริ่มเศร้าหมองทุกครั้งเมื่อเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันและพวกเขาก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะให้ลูกเนี่ยได้มารับรู้ก็เลยพยายามทำตัวตามปกติเวลาอยู่ต่อหน้าลูกและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นณตรงนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่มาร์คชายหนุ่มท่าทางเนียบเขานั่งรถกลับมาที่อพาร์ตเมนต์บ้านของเขาหลังเสร็จภารกิจซึ่งที่นั่นอันนาครูสอนเต้นบัลเล่ต์ภรรยาของเขาก็กำลังยืนรอเขาอยู่เมื่อเขาลงมาจากรถก็ต่อว่าเธอไม่หยุดที่เธอต้องการให้เขาไปพักที่อื่นเขาบ่นด้วยความโกรธไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนเธอน่ะเริ่มสุดจะทนเธอก็เลยชักสีหน้าและก็รีบเดินหนีไปภายในบ้านมาร์คและก็เธอก็ยืนมองบ๊อบลูกชายตัวน้อยซึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ในอ่างอย่างสนุกสนานทำให้พวกเขามีความสุขไปด้วยคืนนั้นทั้งคู่ก็นอนคุยกันอย่างเหินห่างอันนาก็ได้ตัดพ้อเรื่องสามีที่เขาเอาแต่สนใจเรื่องงานพูดไปสักพักเธอเนี่ยก็ร้องไห้ไปส่วนมาร์คก็คุยกับเธออย่างไม่สบอารมณ์มากนักเพราะงานที่เขาให้ความสำคัญจนถึงกับทิ้งครอบครัวไปทั้งหมดก็ทำเพื่อครอบครัวทั้งนั้นในตอนนี้สองผัวเมียก็ดูจะไม่รู้สึกลึกซึ้งอะไรต่อกันแล้ววันต่อมามาร์คก็ได้เข้ามารายงานความคืบหน้าของภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายกับคณะกรรมการองค์กรสายลับพร้อมกับทั้งขอลาออกเมื่อเขากลับมาบ้านก็พบกับความว่างเปล่าจากนั้นอันนาเนี่ยก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ในเมืองแต่ไม่ยอมบอกว่าเป็นที่ไหนด้วยความโกรธและก็เสียใจที่อันนามาหนีเข้าไปมาก็เลยสำรวจทุกอย่างภายในบ้านเพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่จนไปเจอเข้ากับโปสการ์ดใบหนึ่งที่ส่งมาจากคนที่มีชื่อว่าไฮริชซึ่งเขียนถึงความรักความโหยหาของเขาที่มีต่ออันนาอย่างเหลือล้นเขาก็เลยโทรหาความจริงจากมาจิตเพื่อนสาวของอันนาแต่ว่าเธอก็ไม่ยอมบอกและก็วางสายไปอันนาน่ะก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะบอกเลิกกับมาร์คเธอบอกว่ามันจบแล้วมาร์คก็เลยขอนัดเจอกับเธอที่ร้านกาแฟไฮสไตล์เมื่ออันนามาถึงร้านกาแฟก็นั่งแยกอีกโต๊ะหนึ่งกับมาร์คที่อยู่ใกล้เขาก็เลยเสนอจ่ายให้เธอเดือนละ800เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูบ๊อบทั้งคู่ตกลงจะเก็บอพาร์ตเมนต์ไว้ทั้งคู่ก็เลยลงเอยที่การทะเลาะกันเสียงดังแบบที่ไม่สนคนรอบข้างจนในที่สุดเขาเนี่ยก็อาละวาดใส่เธออย่างบ้าคลั่งและก็ทำลายข้าวของในร้านอย่างเสียสติจนพนักงานต้องเข้ามาชาร์จตัวเขาไว้3 สัปดาห์ต่อมาหลังจากที่ทั้งคู่ในหย่ากันมาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงแรมจากคนที่รักสะอาดเขากลับปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนสกปรกห้องรกรุงรังสภาพของเขาตอนนี้ดูโทรมมากหนวดเคราเฟิ้มเต็มใบหน้าอย่างกับคนละคนเขาติดเหล้าหนักมากและก็เสพยาจนเกินขนาดจนนอนชักดิ้นชักงออยู่บนที่นอนและเมื่อเขาฟื้นได้สติขึ้นมา มาร์คก็รีบกลับไปดูบ๊อบที่บ้าน และก็ได้เจอกับลูกชายที่นั่งกินขนมอยู่คนเดียว โดยท่าทางที่หงอยๆ บ๊อบบอกว่าแม่ยังไม่ได้มาดูแลเขาเลย ส่วนน้ามาจีที่มาช่วยดูแลก็ขาหักเข้าเฝือกตลอดเวลา เด็กชายเลยต้องอยู่ลำพังทำให้บ้านอยู่ในสภาพที่รกรุงรังและก็เละเทะสุดๆ วันนั้นมาร์กก็เลยนั่งรอภรรยาของเขาอย่างกระวนกระวายด้วยความที่ไม่พอใจ เมื่อเธอมาถึงก็พยายามจะพูดแก้ตัวต่างๆนานา ซึ่งมาร์กก็ไม่สนใจ เขาบอกกับเธอว่าจะพาบ๊อบไปในวันนี้ หลังจากนั้นเธอก็เกิดอาการเครียดฉับพลันขึ้นมา เธอร้องไห้และก็ดูจิตตกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จากนั้นก็หายใจหอบ มาร์คเห็นเธออาการไม่ดีก็เลยถอดเสื้อผ้าเธอออกเพื่อจะบรรเทาความอึดอัด และก็ปล่อยให้เธอนอนพัก ในตอนนี้อันนาน่ะดูคล้ายกับตุ๊กตาขนาดใหญ่ที่ไร้ชีวิตชีวาอย่างมาก ต่อมามาร์คก็เผลอหลับไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอันนาก็ออกไปแล้วทันใดนั้นไฮริชก็โทรเข้ามา เขาพูดกับมาร์คว่าอันนาน่ะจะต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาทำให้มาร์คที่เห็นสภาพของเมียก็รู้สึกเป็นห่วงอย่างมาก เขาเห็นโน้ตที่เธอเขียนทิ้งไว้ว่าจะต้องไปคุยกับมาจิส ก็เลยรีบโทรไปขอเบอร์ไฮริสจากมาจิสทันที จากนั้นเขาก็โทรไปที่บ้านของไฮริสเพื่อจะขอคุยกับอันนา แต่แม่ของไฮริสก็เป็นคนรับสาย เธอได้บอกกับเขาว่าอันนาเนี่ยไม่ได้มาที่นั่นเป็นอาทิตย์แล้ว ซึ่งเธอก็คิดถึงอันนาอย่างมาก มาร์คร้อนใจก็เลยรีบค้นหาเบอร์คนรู้จักจากสมุดหน้าเหลือง แต่บ๊อบก็ออกมายืนมองเขา และก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เขาก็เลยพาลูกไปเข้านอน วันรุ่งขึ้นมาร์คก็พาบ๊อบมาส่งที่โรงเรียน และก็ได้เจอกับเฮเลน ครูสาวสวยแสนหวาน ที่มีหน้าตาเหมือนกับอันนาเปียบ ต่างกันตรงที่สีตา สีผมและก็อายุ ซึ่งเฮเลนนั้นดูอ่อนกว่าอันนาอยู่มากทำให้มาร์ครู้สึกประหลาดใจกับความสวยงามของเธออย่างมาก ต่อมาเขาก็ไปที่บ้านของไฮริส ซึ่งไฮริสก็ดูจะเป็นคนประหลาด และก็ hyper อย่างมาก แต่ว่าก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบ ด้านของมาร์คเมื่อเข้ามาในห้องก็พยายามจะค้นหาทุกๆอย่างภายในบ้านของไฮริส เพื่อต้องการจะรู้ว่าอะไร เป็นสาเหตุที่ทำให้เมียของเขาเปลี่ยนไป จนทั้งคู่เกิดการต่อสู้กัน ไฮริสก็เลยต่อยเขาไปนอนกองที่พื้นอย่างง่ายดาย และภาพก็ตัดไปที่บ้าน อันนากำลังคุยเล่นอยู่กับบ๊อบอย่างสนุกสนาน ทันทีที่มาร์กกลับมาที่ห้องก็เริ่มจับผิดเธอทันที เพราะเรื่องที่เธอบอกว่าจะไปหามาจิสตอนนั้นเธอโกหก ทั้งคู่ก็เลยมีปากเสียงและก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ในตอนนี้สภาพของเธอน่ะเหมือนกับคนบ้าเลย เธอพูดว่าเธอรังเกียจมาร์ก จากนั้นก็ทิ้งระเบิดด้วยคำพูดไว้ ก่อนที่เธอจะเดินหนีไป ในตอนนั้นเธอก็เลยเดินหนีไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว มาร์กก็เลยเดินตามมาติดๆเช่นกันอันนาก็เลยแกล้งออกไปตัดหน้ารถบรรทุกจนเกิดการเบรกกระทันหัน ข้าวของที่ขนมาด้านบนรถก็ได้หล่นพื้นกระแทกเสียหาย ก่อนที่มาร์คจะเดินกลับขึ้นห้องไป ก็ได้เจอเข้ากับมาจิสเพื่อนรักของอันนา เมื่อมาจิสเห็นหน้ามาร์คในสภาพที่มีแต่เลือด หลังจากนั้นมาร์คก็ได้ไปเจอกับนักสืบเพื่อจะให้เขาตามหาที่อยู่ของอันนา เมื่อมาร์คกลับเข้ามาที่บ้านก็ส่งบ๊อบเข้านอน เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องก็เจอเข้ากับอันนาที่นอนหมดสภาพในนั้น เขาก็เลยห่มผ้าให้เธอและก็เดินออกมา จากนั้นก็เดินกลับไปดูเธออีกครั้ง ในตอนนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กอดเขาไว้ วันรุ่งขึ้นมาร์คก็สังเกตเห็นคนที่จับตามองพวกเขาอยู่จากอีกด้านหนึ่งของตึก เขาก็เลยเดินมาหาอันนาในครัว เธอกลับมาที่บ้านในเช้าวันนี้เพื่อทำอาหารให้กับบ๊อบ และวันนี้เธอก็ดูสงบเสงี่ยมมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีท่าทางที่ไม่พอใจมาร์กอยู่ดี ด้วยความคับข้องใจมาร์กก็เลยระเบิดอารมณ์ใส่เธออีกครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นเธอที่กำลังหั่นเนื้ออยู่ก็ทนฟังที่เขาพล่ามไม่ไหว ก็เลยหยิบมีดไฟฟ้าสำหรับหั่นเนื้อออกมา มาร์คก็เลยรีบมาช่วยเธอไว้และก็พาเธอมาทำแผลในห้องน้ำสภาพของมาร์คและก็อันนาดูไม่ปกติสุดๆเพราะเมื่อเขาช่วยภรรยาเสร็จเขาก็นำมีดไฟ และก็กรีดไปถึงข้อมือแต่เมื่ออันนาเห็นแทนที่เธอน่ะจะช่วยห้ามเลือดให้เขากลับมองดูเขาอย่างใจเย็นและก็บอกว่ามันไม่เจ็บหรอกจากนั้นเธอก็กลับไปในขณะที่อันนาแวะไปซื้อของก็มีนักสืบรุ่นใหญ่คนหนึ่งแอบตามเธอไปทุกที่เธอรู้สึกว่าเธอน่ะถูกสะกดรอยตามก็เลยขึ้นรถรางแล้วก็เลือกนั่งติดกับผู้โดยสารคนอื่นแต่ก็ดันเป็นคนเมาซะได้เขาก็เลยหยิบกล้วยที่เธอซื้อมาจากถุงและก็แบ่งออกมากินเฉยแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะกังวลเรื่องชายแปลกหน้าที่ตามเธอมามากกว่าจนกระทั่งเธอลงมาจากรถและก็รีบเดินกลับมาที่พักอย่างเร็วโดยที่มีกลุ่มนักสืบรุ่นใหญ่เดินตามมาอย่างกระชั้นชิดและก็ไม่สนความแนบเนียนต่อไปเพราะรู้ว่าถูกเธอจับได้ตั้งแต่แรกแล้วเมื่อนักสืบรุ่นใหญ่เห็นเธอเดินเข้ามาในห้องเรียบร้อยก็รีบโทรรายงานมาผู้ว่าจ้างทันทีเขาก็เลยขอให้นักสืบเนี่ยขึ้นไปดูว่าอันนาอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใครหลังจากที่เขาแวะซื้ออาหารเสร็จก็รีบตรงเข้ามาที่พักของอันนาทันทีเมื่อเขาพยายามจะกดกริ่งอยู่หลายครั้งก็ยังไม่มีคนออกมาเปิดเลยทุบประตูห้องรัวๆแบบไม่ยั้งจนเธอน่ะยอมเปิดเมื่อเข้ามาได้เขาก็อ้างว่ามาขอตรวจสอบกระจกภายในห้องพักเพื่อความปลอดภัยอันนาที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกและก็กลัวอย่างมากแต่ก็ยังยอมให้เขาเนี่ยเข้ามาตรวจสอบกระจกทุกบานในห้องตอนนั้นเธอน่ะปลดผ้าพันแผลที่คอออกและก็หยิบไวน์ขึ้นมาเสิร์ฟให้กับเขาพร้อมกับพยายามจะยั่วเขานักสืบรุ่นใหญ่เนี่ยก็เลยบอกว่าเขามีลูกแล้วเขามาที่นี่เพื่อเช็คหน้าต่างเท่านั้นอันนาเนี่ยก็เลยแกล้งทำขวดไวน์หล่นจากมือและนั่นก็ทำให้นักสืบคนนั้นได้เห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างในห้องในสุดซึ่งเขาแน่ใจว่านั่นน่ะไม่ใช่คนอย่างแน่นอนในขณะที่เขากำลังช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้าเขาก็ถูกอันนาตีเข้าที่หัวด้วยขวดไวน์และก็แทงซ้ำที่คอรัวๆอย่างเร็วจนเขาล้มลงแล้วก็แน่นิ่งไปกับพื้นและภาพก็ตัดมาที่มาร์คซึ่งกำลังดูบ๊อบเล่นน้ำในอ่างพร้อมกับพูดคุยกันตามภาษาพ่อลูกและจู่ๆเสียงประตูกริ่งก็ดังขึ้นเมื่อมาร์คเปิดออกก็พบว่าเป็นเฮเลนครูสาวของบ๊อบเธอมาเพื่อต้องการเจอกับอันนามาร์คก็เลยตอบว่าอันนาน่ะไม่อยู่นี่แล้วเธอก็เลยเข้ามาดูแลบ๊อบให้แทนมาร์คในขณะที่เฮเลนเข้าไปหาบ๊อบในอ่างอาบน้ำไฮริชก็เข้ามาหามาร์คในสภาพที่กำลังเมาและก็ถามหาอันนาจากนั้นเขาน่ะก็เล่าเรื่องของตัวเองจนหมดเปลือกว่าที่แท้จริงแล้วเขาเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วทั้งก็ยังเปรียบเทียบมาร์คกับบ๊อบว่าทั้งคู่นั้นอยู่ในสภาพเป็นรองไม่ต่างจากอันนาเช่นกันทำให้มาร์คคิดอยากจะเอาคืนไฮริชบ้างก็เลยแกล้งพูดไปว่าเขารู้ว่าอันนาน่ะอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครแต่ไฮริชก็ไม่เชื่อว่าอันนาน่ะจะมีใครอื่นมาร์คก็เลยพูดทับถมไฮริชกลับไปบ้างว่าเป็นเพราะว่าเขานั่นแหละที่ทำให้เธอรู้สึกพอใจไม่ได้และนี่ก็เป็นประโยคเดียวกับที่ไฮริชเคยใช้พูดทับถมใส่เขามาก่อนและจากนั้นเขาก็เลยขอกลับด้วยท่าทางที่ไม่สบอารมณ์ด้านเฮเลนคุณครูสาวที่หน้าเหมือนกับอันนาก็มาช่วยมาเก็บล้างในครัวและก็เก็บทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยพร้อมกับทำความสะอาดครัวเฮเลนก็เลยถือโอกาสที่มาร์คเดินเข้ามาข้างในเล่าให้เขาฟังเรื่องของบ๊อบว่าบ๊อบนั้นไม่เคยพูดอะไรที่โรงเรียนเวลาพักบ๊อบก็ชอบหลบไปนอนบางทีก็ร้องไห้พร้อมกับกรีดร้องและเมื่อตื่นขึ้นมาก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันนั้นมาร์คและก็เฮเลนเนี่ยได้พูดคุยกันหลายเรื่องอย่างถูกคอแม้ว่าเขาจะบ่นนู่นบ่นนี่แต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดอะไรเลยเธอกลับนิ่งฟังในสิ่งที่เขาพูดและก็เอออตอบรับเขาอย่างใจเย็นทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีมากและคืนนั้นเขากับเฮเลนก็เลยจบกันด้วยที่การนอนหลับด้วยกันแต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้มีเซ็กกันและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่มาร์คได้หัวเราะบนที่นอนของเขาอย่างอารมณ์ดีกลางดึกคืนนั้นบ๊อบก็ได้กรีดร้องเรียกหาแม่ตัวเองขึ้นมา มาร์คก็เลยเข้ามาปลอบจนเขาหลับพอตอนเช้าเขาก็พาบ๊อบมาส่งจากนั้นก็ไปที่สำนักงานนักสืบซึ่งซิมเมอร์แมนหัวหน้านักสืบก็ได้บอกกับเขาว่านักสืบรุ่นใหญ่ที่ถูกส่งตัวไปเนี่ยยังไม่กลับมาเลยซึ่งทางสำนักงานจะต้องแจ้งตำรวจและเรื่องของมาร์กเองก็ถูกตรวจสอบไปด้วยซิมเมอร์แมนก็เลยขอให้เขาบอกที่อยู่ที่ได้รับมาจากเขาจากนั้นเขาก็สอบถามรายละเอียดอื่นๆกับมาร์กอีกหลายอย่างรวมถึงแรงจูงใจของมาร์กที่คิดตามหาที่อยู่ของเมียตัวเองและก็ขอให้มาร์กเนี่ยอย่ามาหาเขาจนกว่าจะได้รับการติดต่อไปจากนั้นซิมเบอร์แมนเนี่ยก็ได้มาที่บ้านของอันนาเมื่อเห็นว่าประตูถูกแง้มอยู่เขาก็เลยเดินเข้ามาพร้อมกับแนะนำตัวกับเธอและก็ถามหานักสืบรุ่นใหญ่ทันทีในตอนนั้นเธอเนี่ยก็กำลังทำความสะอาดอยู่ก็เลยพูดปฏิเสธและก็จ้องหน้าเขาไม่วางตาเมื่อทั้งสองคนเริ่มคุยกันซิมเบอร์แมนเนี่ยก็รู้ชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับนักสืบรุ่นใหญ่ทันทีเขาก็เลยเดินเข้าไปข้างในและก็พบกับสัตว์ประหลาดที่มีแขนคล้ายกับหมึกและก็ไส้เดือนมันนอนอยู่บนเตียงที่ชุ่มไปด้วยเลือดอันนาก็เลยบอกว่าสัตว์ประหลาดน่ะเหนื่อยมากเพราะมันมีอะไรกับเธอมาทั้งคืนเมื่อเขาเห็นร่างนักสืบรุ่นใหญ่ที่อยู่มุมห้องก็คว้าปืนมายิงไปที่ร่างของอันนาทันทีอันนาเนี่ยก็เลยใช้ขวดน้ำยาในมือทุบไปที่หัวเขาไม่หยุดจนเขาล้มลงและก็หยิบปืนของเขาที่ทำหล่นขึ้นมาจากนั้นก็ยิงใส่เขาจนเขาตายคาที่ตัดภาพกลับมาทางด้านมาร์คเขาได้รับฟิล์มบันทึกวิดีโอที่ส่งมาจากไฮริสในตอนนั้นเป็นภาพของอันนาที่เธอกำลังสอนเต้นบัลเล่ต์กับเด็กๆด้วยความเข้มงวดมาร์คที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็เกิดความช็อกและก็ประหลาดใจอย่างมากกับพฤติกรรมของอันนาที่เห็นตรงหน้าในวิดีโอนั้นเธอก็ยังพูดกับไฮริสที่เป็นคนถือกล้องถึงโอกาสของตัวเองที่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จกว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้และก็พูดถึงความรู้สึกของตัวเองเธอนั้นรักไฮริสและก็รู้สึกผิดต่อมาร์คเช่นกันในเวลาต่อมาอันนาเนี่ยก็ได้เข้ามาเก็บกวาดห้องแต่กลับยิ่งทำให้ทุกอย่างดูรกมากขึ้นกว่าเดิมมาร์คก็เลยเข้ามาสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำเมื่อเขาออกมาด้านนอกอันนาก็อยู่ในอาการประหลาดเธอปัดมือตัวเองไปมาคล้ายกับมีบางอย่างติดอยู่ในมือตลอดเวลาใบหน้าน่ะก็มีแต่ความขยะแขยงเธอมานั่งข้างมาร์คแล้วก็บอกขอโทษทันใดนั้นอาการปัดมือของเธอเนี่ยก็หยุดลงเหมือนกับเธอกลายเป็นอีกคนหนึ่งอย่างสิ้นเชิงและภาพก็ตัดมาที่รูปปั้นพระเยซูที่ถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนภายในโบสถ์ซึ่งอันนาเนี่ยกำลังยืนเงยหน้ามองรูปปั้นพระเยซูอย่างตั้งใจจากนั้นเธอก็ออกมาจากโบสถ์และก็ตรงไปยังสถานีรถเธอหัวเราะขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลสลับกับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่งและสุดท้ายเธอเนี่ยก็ใช้กระเป๋าฟาดไปทั่วจนของที่อยู่ในกระเป๋าแตกกระจายเธอดูทุรนทุรายและก็เหนื่อยหอบมากจากนั้นก็กรีดร้องออกมาไม่หยุดและกระดิ้นราวๆอยู่ที่พื้นพร้อมกับอ้วกมาเป็นน้ำขาวขุ่นตัดมาที่อันนาในปัจจุบันเธอบอกว่าสิ่งที่หายไปและคนที่เหลือรอดก็คือโอกาสซึ่งเธอน่ะจะต้องดูแลความหวังและก็ปกป้องมันมาร์คก็ฟังเธอพูดอย่างเงียบๆจากนั้นเขาก็เล่าถึงตอนเด็กของเขาว่าเขาเคยเห็นหมาใกล้ตายซึ่งมันจะครางออกมาด้วยความกลัวบางอย่างจับใจเมื่ออันนากลับไปแล้วมาร์คก็โทรไปที่บ้านของไฮริสเพื่อจะบอกที่อยู่ของอันนาให้กับเขาไปเย็นวันนั้นเขาเนี่ยก็มารับบ๊อบที่โรงเรียนตามปกติและก็ได้เจอกับเฮเลนที่กำลังเล่นเป็นเพื่อนลูกอยู่ก่อนที่สองพ่อลูกจะกลับเฮเลนก็ได้ยื่นเบอร์ส่วนตัวของเธอกับเขาเมื่อไฮริสรู้ที่อยู่ของอันนาเขาก็บิดรถมาหาเธอทันทีทั้งคู่จูบกันและก็พากันเข้าไปในห้องนอนต่ออันนาเนี่ยก็หยุดยืนมองเขาอย่างพอใจ ซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ทำให้ไฮริสประหลาดใจอย่างมากนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายคนมือเท้าเหมือนกับหมึกที่ผสมไส้เดือนเมื่อไฮริสสบตากับมันก็ทำให้เขาเกิดอาการตาพร่ามัวแล้วก็มองไม่เห็นเขาก็เลยเดินสเปะสปะตามอันนามาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอเดินมาเปิดตู้เย็นและตอนนั้นสายตาของไฮริสก็กลับมาปกติอีกครั้งทันทีที่เขาเห็นสิ่งในตู้เย็นก็ทำให้เขาช็อกตาค้างไปเลยเพราะว่าข้างในนั้นมีหัวคนและก็ชิ้นส่วนของคนมากมายในขณะที่เขาเนี่ยกำลังช็อกพูดไม่ออกอันนาก็หยิบมีดยาวปลายแหลมออกมาจากหลังตู้และค่อยๆแกะเสื้อของเขาออกพร้อมกับแทงไปที่ใต้รักแร้ของเขาจนมิดด้ามจากนั้นก็ดึงมีดออกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไฮริสก็เลยวิ่งหนีไปนอกห้องทันทีแต่ว่าอันนาเนี่ยก็ยิ้มตามมาอย่างพึงพอใจทางฝั่งของไฮริสที่หนีมาได้ก็รีบโทรหามาร์คทันทีเมื่อรู้เรื่องจากไฮริสมาร์คเนี่ยก็ไปหาเธอที่ห้องพักทันทีเขาสำรวจทุกอย่างในห้องจนมาถึงในห้องครัวและก็ได้กลิ่นเน่าเหม็นจากสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นเพราะว่าประตูตู้เย็นน่ะยังปิดไม่สนิทเมื่อเขาเห็นชิ้นส่วนคนเขาก็ร้องอย่างผวาจนแทบเสียสติเขาก็เลยออกมาสูดอากาศที่ระเบียงและนั่นก็ทำให้ใบหน้าของเขากลับมามีรอยยิ้มแทนเขาตรงเข้าไปหยิบมีดที่อยู่ในตู้เย็นและก็ที่ปั่นไฟจากนั้นก็ตรงไปยังร้านที่นัดเจอกับไฮริสเขาเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้มาร์คฟังทั้งหมดมาร์คก็แกล้งทำเป็นว่าไม่เชื่อและก็บอกว่าไฮริสอาจจะเมายาจนหลอนหรืออาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่เป็นคนลงมือทำทำให้เขาที่กำลังบาดเจ็บอยู่เนี่ยโมโหขึ้นมาร์คก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้นแต่ไฮริสก็บอกว่าเขาปล่อยอันนาไว้ไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นฆาตกรพร้อมทั้งขู่มาร์คว่าถ้าจะให้เขาปิดปากแล้วก็จะต้องจ่ายเงินค่าปิดปากมาและเขาจะไปจากที่นี่พอพูดจบเขาเนี่ยก็อาเจียนไม่หยุดมาร์คก็เลยเดินไปหยิบขนนกและก็รองเท้าเน่ามาจากถังขยะจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เอารองเท้าอุดคาไว้ที่รูชักโครกพร้อมกับกดน้ำให้น้ำเอ่อขึ้นมาแล้วก็เปิดฝาครอบที่ชักโครกออกแล้วก็พูดหลอกล่อให้ไฮริสเดินมาเปิดประตูให้ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปมาร์คก็เอาฝาครอบที่กดชักโครกซัดไปที่หัวเขาทันทีจนทำให้เขาล้มแล้วก็แน่นิ่งไปจากนั้นมาร์คก็ลากตัวไฮริสเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็จับเขากดหน้าไปที่ชักโครกซึ่งนั่นก็ทำให้เขาตายคาที่ต่อมามาร์คก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของอันนาอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันปั่นไปได้พักเดียวก็เกิดการติดไฟและก็ระเบิดขึ้นมาทันทีห้องทั้งห้องก็ลุกพรึบด้วยไฟเต็มไปหมดในพริบตาก่อนที่เขาจะออกมาแล้วก็กระโดดโห่ร้องหัวเราะร่าอยู่ด้านนอกคนเร่ร่อนแถวนั้นเห็นเนี่ยก็หัวเราะตามไปด้วยต่อมาเขาก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ของไฮริสมาจอดที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองและก็รีบเข้าไปในบ้านทันทีอันนาที่เห็นมาร์คตัวมีแต่เลือดเนี่ยก็พาเขาไปล้างแล้วก็ถอดเสื้อเขามาซักจากนั้นเธอเนี่ยก็ลูบไล้ใบหน้าเขาแล้วก็กอดเขาเธอบอกว่ามีพระเจ้าในตัวเธอหรือก็คือตอนนี้อันนาได้ท้องกับสัตว์ประหลาดอีกครั้งมาร์คบอกให้เธอเนี่ยขี่มอไซค์โดยที่ตัวเขาจะเป็นคนขับรถขนศพมาจิสไปไว้ที่บ้านของเธออีกแต่บ๊อบเนี่ยก็ดันตื่นขึ้นมาซะก่อนอันนาเนี่ยก็เลยออกไปก่อนโดยที่มาร์คได้ส่งบ๊อบเข้านอนอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเขาก็นำถุงใบใหญ่มาใส่ร่างของมาจิสและก็ขนร่างเธอไว้ท้ายรถและค่ำวันนั้นแม่ของไฮริสก็โทรมาบอกมาร์คว่าลูกของเธอน่ะตายแล้วที่บาร์ริมซอยซึ่งนั่นก็เป็นที่ที่เขาน่ะชอบไปแต่เธอก็พบแค่ร่างของเขาวิญญาณของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นและจากนั้นแม่ของเขาก็ต่อว่ามาร์คเป็นชุดเพราะคนที่ส่งเขาไปตายก็คือมาร์คเมื่อวางสายไปมาร์คนั้นก็ขับรถมาที่อพาร์ตเมนต์ของเฮเลนพร้อมกับหอบบ๊อบและก็ข้าวของที่จำเป็นฝากไว้กับเธอจากนั้นก็ขับรถต่อไปยังอพาร์ตเมนต์ของมาจิสตามที่นัดกับอันนาไว้แต่เมื่อเดินเข้าไปข้างในก็พบว่าอันนา กับสัตว์ประหลาดเธอส่งเสียงร้องครางดังลั่นห้องมาร์กนะก็เลยตะลึงกับภาพตรงหน้าและก็รู้สึกช็อกอย่างมากเพราะเธอ กับเขาไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงไม่ช้าเธอเนี่ยก็ร้องอย่างอ่อนระทวยทันใดนั้นเสียงวิ่งก็ดังขึ้นต่อมามาร์กเนี่ยก็เดินมาหาแม่ของไฮริสที่บ้านเธอเธอพูดถึงการกระทำทั้งด้านดีและก็ด้านร้ายของลูกชายและก็ครอบครัวของเขาอย่างคิดถึงก่อนจะกินยาบางอย่างและก็เดินกลับมานอนบนเตียงทันใดนั้นหน้าต่างบานหนึ่งก็เปิดออกลมพัดโชยเข้ามาด้านในนำพาทั้งความสดชื่นและก็วิญญาณของหญิงชราไปพร้อมกันและภาพก็ตัดไปที่คูน้ำแห่งหนึ่งตรงข้ามเนี่ยเป็นป้อมปราการที่มีแต่ทหารด้านล่างของคูน้ำก็มีหมานอนตายลอยอืดหัวหน้าสายลับก็เดินมาด้านหลังมาร์คพร้อมกับบอกว่าหมานั่นน่ะไม่ได้แก่ตายแล้วนายล่ะเขาพูดข่มขู่เพื่อจะให้มาร์คกลับไปทำหน้าที่สายลับแต่ว่ามาร์คนะก็บอกปฏิเสธเขาไปต่อมาเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากที่นั่นเพื่อกลับมาที่บ้านและก็เห็นรถตำรวจจอดอยู่เขาก็เลยโบกแท็กซี่และก็ขู่ให้คนขับรถเหยียบให้มิดเพื่อจะพุ่งชนรถของตำรวจคนขับก็เลยถอยไปตั้งหลักนิดหนึ่งก่อนจะพุ่งเข้ามาชนรถของตำรวจแต่ว่ามาร์คก็กลิ้งออกมาจากรถก่อนที่มันจะชนกันส่วนคนขับรถก็รีบหนีไปจากที่นั่นทันทีตำรวจก็เลยพากันวิ่งออกมาและก็ยิงใส่มาร์คหลายนัดจนกระสุนเจาะเข้าที่หลังของเขามาร์คเลยหันกลับมายิงสวนตำรวจอย่างแม่นยำหนึ่งนัดและนั่นก็เปิดโอกาสให้อันนาขับรถหนีออกมาจากบ้านได้ศพที่อยู่ท้ายรถน่ะก็เด้งออกมากองอยู่ที่หน้าบ้านต่อมามาร์คก็ขับมอเตอร์ไซค์มาที่แม่น้ำและก็เกิดลื่นไถลไปกับพื้นจนตัวของเขาได้รับบาดเจ็บแขนขวาหักห้อยต่องแต่งแต่ว่าเขาก็ยังกระเสือกกระสนขึ้นบันไดเพื่อจะไปด้านบนของตึกที่อยู่ใกล้ๆนั่นตามทางที่เขาปีนขึ้นมาก็มีแต่รอยเลือดเต็มไปหมดอันนาก็เดินตามขึ้นมาหาเขาด้วยสภาพที่เริงร่าพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่ตามมาติดๆในร่างจำแลงที่เหมือนกับมาร์คเปียบมาร์คพยายามจะยิงปืนใส่สัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่แล้วกระสุนมากมายเนี่ยก็ถูกยิงขึ้นมาจากด้านล่างโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายทำให้อันนานั้นถูกยิงไปด้วยเธอกระเสือกกระสนตัวเข้าไปหามาร์คทั้งคู่เนี่ยก็เลยจูบร่ำลากันก่อนที่เธอจะลั่นไกเข้าที่ด้านหลังกระสุนทะลุเจาะเข้าทั้งสองร่างพร้อมกันหญิงสาวผู้เห็นเหตุการณ์ตกใจอย่างมากสัตว์ประหลาดในร่างจำแลงของมาร์คก็ได้ส่งปืนให้เธอพร้อมกับบอกให้เธอยิงพวกเขาหญิงสาวคนนั้นได้สูญเสียตัวตนไปแล้วและก็เหนี่ยวไกทำตามที่เขาสั่งจากนั้นก็เหยียบไหล่เธอปีนขึ้นไปก่อนจะหันมาพูดกับมาร์คว่านายจะเป็นคนจบมันยังไงมาร์คที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็เลยเลือกจะกระโดดลงมาจากชั้นบนและนั่นก็ทำให้ร่างของเขากระแทกพื้นจนตายคาที่ตัดภาพมาที่เฮเลนเธอกำลังอยู่เป็นเพื่อนบ๊อบในบ้านแต่ว่าทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะที่ประตูเธอก็เลยออกไปเปิดในขณะที่บ๊อบร้องห้ามเธอเสียงดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่เขาจะวิ่งหนีขึ้นไปซ่อนในอ่างอาบน้ำแล้วเสียงสัญญาณเนี่ยก็ดังขึ้นไฟในบ้านก็เกิดติดๆดับๆอยู่อย่างนั้นซึ่งผู้ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็ดูคล้ายกับไฮริสไม่มีผิดหรืออีกนัยหนึ่งก็คือสัตว์ประหลาดในร่างจำแลงของไฮริสและตอนนั้นเฮเลนเนี่ยก็เปลี่ยนไปดวงตาของเธอดูแข็งกร้าวขึ้นมาทันทีและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมผมอยากจะบอกว่ามันคือหนังสยองขวัญสายจิตวิเคราะห์เรื่องหนึ่งที่เยี่ยมมากๆนะครับเน้นการตีความจากรูปลักษณ์ต่างๆที่แสดงออกมาภายในหนังผมอยากจะบอกว่าเป็นหนังที่ตีความเรื่องลักษณะได้ดีเยี่ยมเลยนะครับแต่มันอาจจะงงๆไปหน่อยนะฮะแต่ว่าตรงจุดนี้แหละกลับเป็นอะไรที่มีพลังมหาศาลมากๆเลยถ้าจะให้ผมพูดอธิบายหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหยากนะแต่เท่าที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า หนังทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมันคือภาพลวงตานะครับมันคือมุมมองที่เด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยมองเห็นพ่อกับแม่ของตัวเองพยายามทะเลาะกันพยายามจะหย่ากันนะครับซึ่งตัวละครครูสาวนะก็คือภาพตอนที่แม่เนี่ยสงบนิ่งแต่เวลาแม่เนี่ยเกิดมีอารมณ์โมโหรูปแบบความวิปริตก็จะเกิดขึ้นเอาเป็นว่าผมสามารถบอกได้แค่นี้จริงๆนะครับเพราะผมเองก็ยังงงเลยเพราะว่าหนังเนี่ยมันตีความยากมากนะฮะและก็รูปลักษณะของหนังเรื่องนี้ที่มันต้องการจะให้เราเนี่ยตีความหมายก็คือเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมพูดผิดตรงไหนเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาเพิ่มเติมกันได้เลยนะช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์นะครับหลายหัวก็ยังดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมฮะนั่นแหละสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 7.3 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับ Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 86% และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ